ถึงแม้ครับเกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เหล่าแฟนๆเลดอาร์มี่จะเพิ่งผิดหวังต่อการเสมอกาลาตาสลายทีมจากตุรกีที่มีความเด็ดดวงจริงๆ ต้องบอกว่าตุรกีเนี่ยเด็ดมากเลยนะครับ ถึงแม้นัดนั้นเนี่ยแฟนผีหลายคนจะผิดหวังแล้วก็ไม่ได้สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ และอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ปีศาจแดงนั้นอาจจะตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครับ แต่ทว่าครับบนชัยชนะเหนือเอเวอร์ตัน0-3 ท่ามกลางประตูสุดสวยของอาเรฮันโดกานาโชที่ถึงขั้นเนี่ยเป็นประตูที่สามารถลุ้นเป็นประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลได้เลยนะครับ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมดังกล่าวนะครับ นั่นก็คือผลงานสุดเซอร์ไพรส์ของดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูที่ได้ออกสตาร์ทเป็นดาวรุ่งตัวจริงในรูปแบบที่พลิกโผทุกการคาดการณ์ของทุกสื่อสำนักเลยครับและผลงานของไมนูเนี่ยมันจะทำให้แฟนผีหลายคนคาดหวังเขาไปถึงขนาดไหน วันนี้ขอบสนาม INSIDE จะนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วง pre-season ของฤดูกาลที่แล้วนะครับ มันเป็นห้วงเวลาดังกล่าวที่เปรียบเสมือนอีกหนึ่งเวทีให้เหล่าดาวรุ่งของสโมสรต่างๆ ได้พิสูจน์ตัวเองว่าดีพอแล้วหรือเปล่าสำหรับทีมชุดใหญ่ หรือเขาเนี่ยควรถูกปล่อยออกไปเพื่อไปหาประสบการณ์กับสโมสรอื่นๆ ซึ่งไมนูเองครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในระดับหนึ่งเลยนะครับจนถูกเรียกขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ และมีโอกาสสัมผัสลงสนามกับทีมในบอลถ้วยอย่างลีกครับแต่ทว่าครับชื่อของเขาเนี่ยก็เริ่มหายไปครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเด็กหนุ่มที่กำลังอยู่ในช่วงเติบโต และต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนที่โอกาสได้ปล่อยของเต็มๆก็มาอีกครั้งครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องต่างๆ นานาครับ มิดฟิลด์ในวัย 18 ปี ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมและศักยภาพที่เติบโตไปพร้อมกันครับ ฉะนั้นไม่แปลกครับที่แฟนบอลบางกลุ่มจะบอกว่าควรปลุกปั้นดาวรุ่งรายนี้ ประคบประหงมเป็นอย่างดี เพราะดูจากชั้นเชิงและพรสวรรค์ที่ติดตัวมาเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่ดาวรุ่งรายนี้จะลุ่งโลดไปในอนาคต แต่แล้วด้วยความดวงซวยครับหรืออุบัติเหตุทางฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไมนูได้รับอาการบาดเจ็บในเกม pre-season ส่งผลให้เจ้าตัวต้องพักยาว 4-5 เดือนด้วยกันครับ ฉะนั้นแล้วในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล 2023-2024 เจ้าตัวเนี่ยก็จะพลาดเป็นตัวเลือกไปด้วย ทั้งที่ในช่วงเวลาเดียวกันครับแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดก็ไม่ได้นิ่งครับมีทั้งเจ็บมีทั้งแบนผลงานก็ไม่ดีปะปนกันไปครับสุดท้ายพอกลับมาเหมือนทุกอย่างมันจะลงล็อกสำหรับไมนูพอสมควรเลยคาเซเมโร่บาดเจ็บคริสเตียน อีริกเซนบาดเจ็บหรือเมสันเมาส์เข้าโรงพยาบาลไปอีกราย ส่วนในรายของโซฟิยานอัมราบัตก็ไม่ได้แสดงฝีเท้าออกมาให้เอริกเทนฮากสามารถเชื่อใจให้เจ้าตัวเนี่ยได้เป็นตัวจริงของยูไนเต็ดครับทำให้เจ้าตัวได้โอกาสครั้งใหญ่ครับสัมผัสเกมในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในฐานะตัวจริงในเกมที่บุกไปเยือนทัพทอฟฟี่เอเวอร์ตัน ซึ่งสิ่งเซอร์ไพรส์แรกก็คือการได้เป็นตัวจริงทันทีครับแถมเป็นตัวเลือกก่อนหน้าโซฟิยานอัมราบัตรุ่นพี่ในตำแหน่งเดียวกันอีกด้วยส่วนเซอร์ไพรส์ที่2ครับคือผลงานของเจ้าหนูรายนี้ว่ากันตามตรงครับเจ้าตัวเนี่ยมีความนิ่งเกินกว่าอายุเพิ่ง 18 ปีเองด้วยซ้ำจังหวะพลิกตัวหนีตัวประกบแก้ไขจังหวะถูก press ก็ถือว่าสอบผ่านแบบฉลุยเลยครับอีกอย่างก็คือการพยายามพาบอลไปข้างหน้ามากกว่าการแปะบอลคืนไปยังแผงหลังครับแน่นอนครับสิ่งที่การันตีได้ว่าตัวเลขหลังจบเกมที่บ่งบอกว่าไมนูเนี่ยลงเล่นไป 72 นาทีสามารถ tackle เอาชนะคู่แข่งได้ครบถ้วนเลยครับ 100% ผ่านบอลแม่นยำ 83% วางบอลยาวแม่นยำครับ2ต่อ4ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้สำเร็จครับ2ต่อ3ครั้งชนะการดวลภาคพื้นดินครับ3ต่อ5ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศครับ2ต่อ3ครั้งเคลียร์บอล2ครั้งสกัดบอล2ครั้งและเคลียร์บอลหน้าเส้นพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดจากการเสียประตูได้1ครั้งครับนอกจากนั้นครับเกมกับกาลาตาสลายถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงครับพอได้รับโอกาสลงมาในสนามเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับนัดที่เจอเอเวอร์ตันก็ตามโดยบทบาทที่เขาถูกส่งไปเนี่ยมันก็คือตำแหน่งหมายเลข6ที่คอยตัดเกมคอยชะลอเกมรุกของคู่แข่งอีกทั้งการคอยอ่านเกมของคู่แข่งที่ใช้โจมตีนอกจากนั้นครับเจ้าตัวยังมี option เสริมสามารถขยับมาเป็นมิดฟิลด์หมายเลข8ที่สามารถแจกจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยซึ่งนี่ครับถือว่าไมนูเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแน่นอนครับว่าด้วยแบบแผนในลักษณะนี้คือสิ่งที่ถนัดของไมนูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสามารถยืดหยุ่นตำแหน่งได้ทั้งตัวตัดเกมและมิดฟิลด์สไตล์ box to box ฉะนั้นการเลี้ยงบอลหรือการจ่ายบอลเนี่ยคือเรื่องที่เขาต้องเจอและต้องยกระดับตัวเองมาอยู่ตลอดจากคำบอกเล่าของอดีตโค้ชไมนูครับระบุว่านักเตะคนนี้เนี่ยเป็นจำพวกพูดน้อยแต่ใช้ผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างการก้มหน้าทำงานอย่างหนักคือจุดเด่นที่ไมนูมีติดตัวตั้งแต่ยังเด็กไล่ยาวมาถึงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกหรือต้องการฟันธงนะว่าไมนูจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตที่สดใสของแมนยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าจากผลงานในสนามเกมล่าสุดมันกำลังบอกสิ่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดคาดหวังได้นอกจากนั้นครับก็มีเหล่าตำนานผีครับก็ออกมาชื่นชมกันยกใหญ่เลยนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีแกรี่เนวิลและลอยคีนครับโดยแกรี่เนวิลครับเอ่ยปากชมแบบนี้ครับคำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมสามารถบอกไมนูได้เนี่ยและมันก็เจ็บที่จะพูดนะนั่นคือเขาเนี่ยดูเหมือนผู้เล่นแมนซิตี้ผมคิดว่านั่นเป็นคนที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะมองและสนใจจนอยากได้เข้ามาเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์ส่วนลอยคีนครับเขาพูดไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าขอให้โชคดีนะไอ้หนุ่มเขาน่าทึ่งมากเขาเนี่ยแสดงความกล้าหาญออกมามากผมชอบดูไอเด็กคนนี้มันเล่นม มากๆเลยในเมื่อเด็กอายุ 18 ลงเล่นตัวจริงเกมแรกและผลงานดีครับมันก็เหมาะสมต่อการชื่นชมกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาได้ครับอย่างไรเสียครับไมนูยังคงต้องบ่มเพาะทั้งกระดูกและประสบการณ์อีกเยอะเพียงแต่ว่าจากโปรแกรมสุดฮาลุโหดในช่วงเดือนธันวาคมต่อถึงเดือนมกราคมครับเด็กหนุ่มรายนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์คนสำคัญของเอริกเทนฮากในการเลือกใช้ได้หรือไม่มองตอนนี้ครับไมนูเนี่ยคือความหวังของเหล่าแฟนยูไนเต็ดและดูจะค่อยๆตอบแทนความไว้วางใจทั้งกุนซือและแฟนบอลที่เฝ้ารอการลงสนามของเขามาตลอดได้ครับยังไงก็คงต้องรอดูอนาคตของค็อบบี้ไมนูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้รวมถึงเอริกเทนฮากและสตาฟต่างๆจะสามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของ wonderkid รายนี้มาใช้ได้แบบเต็มศักยภาพได้หรือไม่และเขาเนี่ยจะกลายเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดกลับมาดีกว่าเดิมได้หรือเปล่าณตอนนี้ผมยังพูดได้ไม่เต็มปากครับแต่สิ่งที่บอกได้เลยคือผลงานในสนามและเวลาต่อจากนี้จะเป็นคำตอบให้แฟนผีได้รู้กันเองครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเราอย่าลืมเลยครับ support เราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานขอบสนามทุกคนด้วยนะครับแฟนๆครับเรื่องหน้าอยากมาฟัง INSIDE เรื่องไหนคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะครับสำหรับวันนี้ตัวผมอ๊อฟแอฟต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ INSIDE เรื่องหน้าสวัสดีครับ